สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้จะมาทำการรีวิวกล้อง Panasonic นะครับเป็นกล้องวิดีโอนะครับ กล้องถ่ายวีดีโอยี่ห้อ Panasonic รุ่น HC-V10 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สภาพเครื่องนี้ก็สวยทีเดียวนะครับแต่ผมไม่ได้อะแดปเตอร์ชาร์จแบตมานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้สาย USB นะครับในการเสียบเอาเพื่อเปิดเครื่องให้ได้นะครับ ถ้าถอดสายออกก็จะไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับเนื่องจากว่า มันไม่ใช่สายชาร์จของมันแท้ๆมันจะชาร์จไม่เข้านะครับต้องหาสายชาร์จแท้มานะครับ นี่คือกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Panasonic รุ่น HC-V10 นะครับตัวนี้ Optical Zoom 70x ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับนี่ครับ 70x Enhance Optical Zoom นะครับซึ่งถือว่าซูมได้เยอะทีเดียวครับ 70x Zoom เป็น Optical Zoom ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ เขาเรียกอะไรครับ OIS นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่ง OIS เนี่ย มันก็น่าจะเป็น ประมาณว่ากันระบบกันสั่นได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับจอก็ ยังคงสวยงามนะครับไม่เสียนะครับคุณผู้ชมนี่แบตเตอรี่มีมานะครับผมใช้สาย USB นะครับในการเสียบเพื่อนำ พลังงานนำไฟเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับผมไม่มีแบตแท้นะครับเพราะฉะนั้น มันใช้สาย USB เสียบมันก็จะแค่ไฟกระพริบกระพริบเหมือนกับว่ากำลังชาร์จแต่จริงๆมันชาร์จไม่เข้านะครับมันไม่ใช่ สายแท้ของมันนะครับหรือเกิดจากแบตเสื่อมผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า ก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่การ์ดนะครับเสียบ SD card อยู่ตรงนี้นะครับนี่ SD card อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ ปิด SD card ไว้ นี่ครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มนี้ปุ่มลบนะครับอันนี้ต่อสัญญาณ AV ไปเข้ากับทีวีนะครับตัวนี้มีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อ HDMI อยู่ตรงนี้นะครับ HDMI ต่อออกทีวีได้เลยนะครับช่องต่อ HDMI จะอยู่ตรงนี้นะครับ หาสายมาแล้วก็ต่อออกทีวีได้เลยครับนี่ครับ ช่องต่อ HDMI นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นพลังซูมนะครับของเจ้า กล้องวิดีโอยี่ห้อ Panasonic ตัวนี้นะครับเป็นกล้องถ่ายวิดีโอ ยี่ห้อ Panasonic รุ่น อะไรครับรุ่น SC นะครับขออภัยนี้ครับชื่อรุ่นนะครับ ยี่ห้อ Panasonic รุ่น HC-V10 ครับ HC-V10 นะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับผมไม่รู้ว่าแบตเสื่อมหรือมันไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟแท้นะครับเพราะฉะนั้นแบตไม่เก็บไฟ เวลาจะลองเครื่องจะต้องเสียบไว้แบบนี้ตลอดเลยนะครับเสียบ USB มาเอามาเข้ากับ ปลั๊กเพื่อใช้พลังงานผมจะเปิดเครื่องนะครับกดเปิดเครื่องก็เปิดตรงนี้ได้กดตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่ม power นะครับผมจะกดแช่ ถ้ามันติดก็ปล่อยนะครับ มันติดขึ้นมาแล้วนะครับมันบอกว่าให้ตั้งเวลาไหมเราไม่ตั้งนะครับก็กดลูกศรมาบอกว่าไม่ก็แล้วกันนะครับกดลูกศรไปทางโน้นไม่แล้วก็กด enter ตรงนี้ ยังไม่ได้ปลดยังไม่ได้เปิดหน้าจอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอก่อนนี่หน้าจอปิดอยู่นะครับเปิดตรงนี้นะครับเปิดหน้าจอดันลงมาครับ ขออภัยดันขึ้นครับขออภัยปุ๊บนี่ครับ เปิดหน้าจอแล้วมาดูพลังซูมกันครับ ของเจ้า Panasonic HC-V10 นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับเปิดเครื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปรับหน้าจอขึ้นมาก่อน อ่ะนี่ครับชัดแล้วครับคุณผู้ชมครับมาดูกัน อันนี้ ซูมได้ 70x เลยนะครับ 70x Optical Zoom ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ record นะครับคุณผู้ชมครับนี่ record ก็กดปุ่มแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ record แล้วก็ซูมให้ทุกท่านได้ดูนะครับ กด record แล้วนะครับ มีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่าเริ่ม record นะครับดู คุณผู้ชมจะเห็นยอดต้นไม้ตรงนี้นะครับเป็นยอดต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูเป็นต้นสะเดาใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนะครับมาดู พลังซูมของ HC-V10 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ เดี๋ยวผมจะถ่ายที่หน้าจอแล้วก็ซูมให้ทุกท่านนะครับได้ดูได้ชมกันนะครับซูมแล้วนะครับ โอ้โหพลังซูมดูครับ แล้วก็ auto focus ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โฟกัสอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมนี่ครับ auto focus ครับเห็นไหมครับดอกสะเดานะครับดอกสะเดาลมพัดแรงแล้วก็ สั่นไหวเลยครับแล้วก็ซูมได้สูงสุด 70x ของ Optical Zoom นะครับ คุณผู้ชมดูภาพนะครับสวยงามเลยครับคุณผู้ชมครับดู แม่ภาพสวยจริงๆครับตัวนี้ 1280 คูณ 720p นะครับความ ละเอียดของกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับโน่นละครับ คุณผู้ชมดูต้นไม้ตรงโน้นไกลไหมล่ะครับคุณผู้ชมโน่นครับต้นไม้ตรงโน้นไกลไหมล่ะครับคุณผู้ชม แต่สำหรับกล้องตัวนี้แล้วมันซูมได้ 70x Optical Zoom ก็ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเอาออกมานะครับ ปุ๊บคุณผู้ชมดูสิครับไกลไหมล่ะครับคุณผู้ชม ถือว่าสุดยอดนะครับ พลังซูมของ Panasonic ตัวนี้นี่ถือว่า ไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ในพลังซูมตัวนี้ครับคุณผู้ชมซูมใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวซูมใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมก็ดูที่จอก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ้ง โอ้โหสูงสุด 70x ครับคุณผู้ชมแล้วดูครับ ดูภาพครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจถ้ารับได้ก็ รับไปนะครับไปหาที่ชาร์จเองนะครับแล้วแบตเตอรี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเสื่อมหรือไม่นะครับถ้าเสื่อมก็ต้องไปหาเองนะครับเพราะผมลองใช้ตัวอะแดปตัวเป็นสายทั่วๆไปนะครับมาลองเสียบมัน ไม่ชาร์จเข้าแล้วอะครับจะต้องเสียบไฟไว้แบบนี้ตลอดเลยนะครับแต่จริงๆเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับคุณผู้ชมไม่อยากขายนะครับเพราะว่า เครื่องมันเขาเรียกว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็อยากจะรีวิวให้ ทุกท่านได้ดูเฉยๆนะครับว่ากล้องถ่ายวีดีโอยี่ห้อ Panasonic นะครับพลังซูมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วตัวเล็กเบาด้วยครับน้ำหนักเบานะครับ นี่ครับ 70x Optical Zoom นะครับเจ้า Panasonic HC-V10 นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้สวยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เสียแต่ที่แบตเตอรี่มันไม่เก็บไฟแล้วก็ไม่มีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมาแค่นั้นต้องใช้ USB ในการเสียบเหมือนชาร์จโทรศัพท์ครับเอาเข้ามาในนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า ถ้ากล้องในระดับนี้นะครับถ้าทำได้ดีขนาดนี้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ก็ยังคงสวยงามนะครับดูภาพสภาพเครื่องทั่วๆไปนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมดูการซูมนะครับถือว่าแหมมหัศจรรย์จริงๆครับคุณผู้ชมดูครับผมซูมออกไปดูครับปลายยอดต้นไม้ ไกลลิบตาเลยครับคุณผู้ชมครับผมมองด้วยสายตาผมว่าไม่ต่ำกว่าประมาณสัก300เมตรนะครับต้นไม้ตรงโน้นนะครับโน่นครับไกลเลยครับ มาดูในนี้นี่ยิ่งไกลเลยครับซูมเข้ามาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บตึงเดี๋ยวมันจะโฟกัสเองนะครับ เมื่อซูมเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็จะโฟกัสเองนี่ครับโฟกัสแล้วนะครับ โฟกัสทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดจริงๆครับแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซูมพลังซูมนะครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมดูครับโน่นแหละครับ ปึ๊บตึงผมจะหยุดการ record นะครับกด stop ตรงนี้นะครับ Stop แล้วนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะชมคลิปนะครับ ที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ กดเข้าไปที่ ตรงเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ากดตรงไหนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ตรงนี้ ตอนนี้ตรงนี้ผมเลื่อนมาทางขวามือนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนี่ครับสัญลักษณ์ กล้องถ่ายวิดีโออยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือการถ่ายวิดีโอถ้าเราจะเล่นนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวสามเหลี่ยมสัญลักษณ์ play หรือการเล่นให้เลื่อนมานะครับ ก็กดเลื่อนมาเลยครับ ปึ๊บนี่ครับเมื่อเราเลื่อนมาฝั่งทางสัญลักษณ์ play ตรงนี้แล้วนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าเลื่อนมาฝั่งนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็คือการเล่นหรือการ play วิดีโอที่เราเล่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับฝั่งนี้ ถ่ายคลิป ฝั่งนี้เล่นคลิปนั่นเองนะครับ เมื่อเลื่อนมาฝั่งนี้แล้วหน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้นี่เห็นไหมครับ ผมถ่ายไว้หนึ่งคลิปเมื่อสักครู่ที่ตอนรีวิวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันมี Memory Card แถมมาให้ในตัวเครื่องน่าจะ8 กิกนะครับ อยู่ในนี้แหละครับเนี่ย8 กิกมันอยู่ในนี้ครับ SD card 8 กิกเขาแถมมาเลย มีหนึ่งคลิปที่ผมถ่ายเมื่อเราจะดูให้เรากดปุ่ม Enter นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่ม Enter เข้าไปนะครับ เมื่อกดปุ่ม Enter ครับมันจะเล่นอัตโนมัติเลยนะครับนี่ครับเล่นแล้วเล่นที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมจะเห็นยอดต้นไม้ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ
เป็นยอดต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูเป็นต้นสะเดาใหญ่เลยนะครับ
นั่นเป็นเสียงที่ผม record เมื่อสักครู่นะครับมาดูกันนะครับ
ต้นไม้ดูนะครับ มาดู พลังซูมของ HC-V10 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ เดี๋ยวผมจะถ่ายที่หน้าจอแล้วก็ซูมให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ ซูมแล้วนะครับ โอ้โห พลังซูมดูครับ แล้วก็ auto focus ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โฟกัสอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมนี่ครับ auto focus ครับเห็นไหมครับดอกสะเดานะครับ
ภาพสวยนะครับคุณผู้ชมครับ
ดอกสะเดาลมพัดแรงแล้วก็ สั่นไหวเลยครับ แล้วก็ซูมได้สูงสุด 70x ของ Optical Zoom นะครับ
เมื่อเราจะ
คุณผู้ชมดูภาพนะครับสวยงามเลยครับคุณผู้ชมครับดู
stop เราก็เลื่อนลูกศรตรงนี้ลงมานะครับ ก็มันก็จะหยุดการเล่นคลิปนะครับ แล้วก็ เราก็ปรับมาที่โหมดที่เราจะถ่ายอีกนะครับ ปรับมาทางขวามือในโหมดของวิดีโอนะครับ มาโหมดนี้การเข้าสู่เมนูนะครับ เมนูก็คือตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเราจะเซตเครื่องนะครับ ก็มาตรงนี้มันบอกว่าตั้งค่า การบันทึกนะครับ เราก็กดโอเคไปแบบนี้นะครับ มันก็จะมีว่าโหมดอะไร โหมด screen โหมด scene นะครับ ผมก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ ถ้าลูกศรชี้ลงก็นี่ครับไล่ลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราจะเซตอันไหนนะครับ เราก็กดตกลงหรือ enter ตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะเซตนะครับ อย่างเช่น face ผมปิดไว้อยู่ ถ้าเรา enter ไป มันก็จะมีเปิดกับปิดนะครับ ถ้าเปิดก็เลื่อนขึ้นมาเปิดแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่เปิด ผมจะปิดไว้ก็ เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เวลาจะออกจากเมนูก็ กดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ